สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เรามาย่างไก่กันนะคะ เมนูย่างไก่ค่ะ ทุกคน น่าทานไหมคะ เมนูย่างไก่ ไก่ย่างจ้า ไก่ย่างถูกเผาจ้า เมนูย่างไก่นะจ้า ไก่ย่างจ้า ไก่ย่างมาแล้วทุกคน